เข้าเรื่องเลยนะ เมื่อกี้กำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่แล้ว มันขึ้นว่าไฟล์หาย ต้องพูดใหม่หมดเลย อ่ะ ไปแบบสั้นๆนะ เราไม่รู้นะว่าใครก็ตาม เจอกับ narcissist หรือว่าเจอคนยึดพื้นที่คนพาลต่างๆ ทั้งงานแล้วก็ในคนใกล้ตัว จะเจอแบบร้ายแรงต่างกันแค่ไหน แต่เราว่ามันก็ร้ายแรงหมดเลยอย่างเช่น คนที่เป็น partner เราอะที่ทำเรื่องกุศลไม่ใช่เรื่องอกุศลนะเราช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ย ให้ดีขึ้นนะก็เคยเจอคนกลุ่มเนี้ยกลุ่มใกล้ตัวเราเนี่ย narcissist เนี่ยบุกไปถึงที่บ้าน แล้วก็ทำการทารุณกรรมเนาะต่างๆนานารวมถึงคนรอบตัวของคนนั้นด้วย ก็หมายความว่าส่งผลต่อคนของคนที่เป็น partner และคนรอบตัวเขาด้วย ถึงขั้นที่ว่าย้ายที่อยู่กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นานมันก็ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อชีวิตของคนนั้นเหมือนกัน จนทำให้มีหนึ่งในกลุ่ม partner เสียชีวิต แล้วพอคนกลุ่มใกล้ตัวนะเมนรู้ข่าว ก็สะใจบอกตัวตายแล้วเหรอหัวเราะ feel งานชุดแดงในงานศพสีดำแล้วก็ story ของชาวบ้านคนอื่นก็เป็นแบบนี้แหละที่เวลาแบบมาพูดให้คนอื่นฟังว่าเนี่ยไอ้เพื่อนฉันสมัยเรียนอีคนนั้นน่ะที่ฉันเกลียดมันตายแล้วเว้ยแล้วก็หัวเราะตบมืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของคนกลุ่มประเภทที่ทำลาย life mission คนอื่นเพราะนั่นคือ life mission ตัวเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อ2ก็คือเราไม่รู้แล้วว่า คนปกติที่ไม่ใช่ light worker starseed เนี่ยที่เขาได้กินข้าว หรือว่าได้เลือกร้านกินข้าวเนี่ยมันรู้สึกยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าได้มีเพื่อนได้มีคนคุยด้วยไม่โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวมรดกสมบัติต่างๆนานาเบอร์โทรคนมีให้ติดต่อมรดกสมบัติได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวอะไรเงี้ยนามินไม่รู้ว่ามันเป็นไงเพราะนามินตรงกันข้ามหมดทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณคือโดนทารุณกรรมหมดมันก็เลยไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราอยู่คนละโลกอะเนาะซึ่งตรงนี้ลาไว้ก่อนแล้วก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักมวยไว้ค่อยเล่าให้ฟังทีหลัง ต่อมาเข้าเรื่องพื้นที่ในทาง 5D ก็คือคุณนึกออกเนาะคุณคงเคยเข้าไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรแล้วแบบมีคนที่พลังงาน dark ๆแบบเนี้ยแบบไร้ empathy แล้วคุณรู้สึกขนลุกรู้สึก แล้วก็รวมทั้งขว้างปาของหรือว่าทำเป็นถุยน้ำลายพอดีหรืออะไรเงี้ยเวลาที่เห็นคุณอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่มันโดนในเชิง 5D ว่าพื้นที่ทั้งหมดในทุกอณูอากาศเป็นของกูมึงก็ไปตายซะอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาที่เจอหน้าหาสปายนะต่อมาในทาง 3D ในทาง 3D ก็คือ อย่างเช่นพื้นที่ทั้งหมดที่มันเคยบอกว่า มันเป็นทุก ไอ้พื้นที่ที่เป็นที่อื่นอย่างเช่นพื้นที่บ้านญาติ หรือว่าการทำลาย partner ที่ทำให้เราได้ 4.0 หรือทำให้เราเรียนดีขึ้น เก่งขึ้นฉลาดขึ้น ก็จะโดนทำลายพื้นที่เหล่านั้นหมด หรือว่าขโมยสมบัติมรดกทุกบาททุกสตางค์ทุกแดง และทุกเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้เราไม่สามารถติดต่อใครได้เพื่อให้เรา ไม่สามารถที่จะมีพื้นที่ที่ไปใช้ชีวิตคนเราถ้ายังไม่ตายเรามี physical เราจำเป็นที่จะต้องมีที่ที่นั่งขับถ่ายหรือว่านอนเนาะ อันนี้คือบีบลงเรื่อยๆทุกอย่างให้แบบ แค่พอเข้าห้องน้ำได้แล้วขดตัวนอนได้หมอนอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัจจัยสี่ไม่มีอะไรเคยบอกแล้ว ให้กินมาม่าเปล่าๆมา เท่าที่จะทำได้ตลอดมา และช่วงหลังก็มีเพิ่มเติมเลเวลต่างๆนาเช่นไม่ให้มีอะไรกินเลยมาม่าอะไรเงี้ยเพื่อให้กินน้ำเปล่าหรือเพื่อจะดูการ หาสภาพว่าคนหนึ่งจะถูกทรมานหรือว่าใกล้ตายได้แค่ไหนเพราะว่าการทำลายล้างเนี่ยมันคือ mission ก็คือการทำลายล้างใน mission คนปกตินั่นแหละ รวมถึงก็จะได้ประกันจากการตายได้รวดเร็วขึ้นด้วย ซึ่งจะคอยดูปฏิกิริยาการทดลองเหยื่อที่ถูกเรียกว่าแกะดำเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ manipulate อยู่ตลอดเวลา ต่อมา พื้นที่เนี่ยรวมถึงพื้นที่ Shopee ด้วยนะ ที่เล่าให้ฟังไปในตอนนั้นก่อน ซึ่งก็คือตอนเนี้ยยังไม่ได้อัปเดตแต่ว่าหนักกว่านั้นมาก ถือว่าติดไว้ก่อน ต่อมา พื้นที่ที่นาเมนใช้อ่ะ ก็คือพื้นที่ประมาณตรงมุมห้องที่มันขนาดเท่าศาลพระภูมิศาลพระภูมิขนาดไซส์เล็กสุดนะ นั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ย ซึ่งก็คือโดน ใช้คำว่าคนอื่นก็คำว่าคนอื่นก็คือหมายถึงพวกมันเท่านั้นนะ ที่สูบเลือดสูบเนื้อเราไปทุกอย่างแล้วอะ แล้วก็ชอบพูดคำว่า จัดการอันนี้ให้กูด้วยจัดการอันนั้นให้กูด้วยเพื่อให้ทุกอย่างมันโล่ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นกำแพงเพดานจะต้องเป็นรูปพวกมัน จะต้องเป็นสิ่งของพวกมันเท่านั้นต้องทำให้เหยื่อหรือแกะดำอยู่ในสภาวะที่ตายไปแล้วทั้งที่ยังมีร่างอยู่ ให้ถึงที่สุดทุกอนู ทุกกระบวนท่าเพราะว่า คุณเคยเห็นไหมคนที่เป็นฆาตกรพวกที่ไรเป็นพวก ไม่มี empathy เวลาฆ่าเมียฆ่าลูกเสร็จอะมันจะขายของทิ้งเลยแล้วก็ขายบ้านทิ้งเลยแล้วก็เอาประกันเลยนึกออกไหมแบบนั้นเลยแต่นี่ถ้าเกิดว่า คนรู้เห็นมันไม่มีอะไรอย่างไรเนี่ย ก็ทำได้เลยโดยที่คนนั้นไม่ต้องตายเตรียมพื้นที่ในการตายไปเลยเพื่อที่ตัวเองจะได้ สดชื่นที่เห็นแต่พลังงานแบบกลุ่มของพวกตัวเอง แล้วทีนี้พออ่านไม่เห็นไม่อ่านหนังสือก็จะโยนข้าวของถมถุยด่าทอต่างๆนานาอะไรต่าง แล้วก็บอกว่าประมาณว่าคิดซะบ้างว่าพวกฉันแต่ใช้คำว่าคนอื่นนะคนอื่นจะรู้สึกยังไงมาใช้พื้นที่ตรงนี้นู่นนี่นั่น คิดถึงพวกฉันบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบ คือเห็นแก่ตัวประสาทแดกเห็นแก่ตัวมากเพราะว่า มันคนขดตัวนอนหรือว่าเข้าห้องน้ำแค่พอได้ หรือทำกิจวัตรเงียบๆเนี่ย ในซอกมุมไม่ใช้งานเนี่ยแค่ถึงเหลือบตาไปเห็นในการมี identity ของคนในการที่ใครก็ตามที่ถูกเลือกว่าแกดำยังหายใจอยู่ก็คือจะต้องคอยรังแกบูลลี่จิกว่า จิกวันแล้ววันเล่าว่าเธอต้อง manipulate ตัวเองเพื่อให้ฉัน manipulate เธออีกทีว่าให้เธอไปจัดการซะว่าทุกอย่างมันเป็นขยงฉันขยงมากเธอต้องให้เห็นแต่สิ่งของที่ไม่ของพวกฉันเพราะนี่มันบ้านพวกฉันที่ฉันกักขังหน่วงเหนี่ยวเธอให้เธออยู่ได้แค่ตรงนี้ สมบัติพระฐานเธอฉันพวกฉันขโมยไปหมดตามกฎหมายฉันก็หาลู่ทางเอาไปจนหมดแล้วเพราะฉะนั้น พื้นที่ที่เหลือตรงนี้ก็ต้องเป็นของฉัน เธอต้องเกรงใจเพราะฉันคือเจ้าของบ้านฉันคือทุกสิ่งทุกอย่างของโลกเนี้ย แล้วก็อย่าให้ฉันเห็นอีกนะการใช้พื้นที่ตรงนี้โน่นนี่นั่น คือเธอต้องอยู่ตีกรอบให้เดินได้แค่ถึงตรงนี้แค่ตรงห้องเก็บของอยู่แค่ตรงนี้ อย่างนี้พื้นที่ที่คนขโมยไปไม่ว่าจะเป็นห้องนาเมนหรืออะไรก็ตามก็บอกมายื่นหมูยื่นแมวกันแล้วสุดท้ายก็ชิงชักดาบชิง นี่แหละเล่าให้ฟังถึง คือตีพื้นที่เหมือนเคยเห็นหมามันฉี่ หรือผู้ล่าที่มันกันพื้นที่ไหม ตีพื้นที่ทั้ง 3D ที่มองไม่เห็น3D ที่มองเห็นและมองไม่เห็นก็คือทำบรรยากาศให้เหมือนแบบ โอเคกาศนี่มันทุกอากาศเป็นของกูเนี่ย ใช้วิธีแบบเนี้ยตีให้ได้ให้อยู่ในพื้นที่ที่ล็อกเหมือนในโรง ให้มากที่สุดเพราะเราก็ทำหน้าทำตาไม่สบายใจอย่างมาก เมื่อมีการ โทรคุยติดต่อเรื่องงานและธุรกรรมเอกสารด้วยการที่ พอได้ยินปุ๊บไม่รู้ว่าติดกล้องหรือเปล่านะก็จะเดินเข้ามาด่าทอเหมือนในตอนไลฟ์เกม มึงต้องติดคุกมึงต้องสมควรอย่างนู้นอย่างนั้นจนกว่าจะปิดการสนทนาทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ทำหน้าเหมือน หน้าเลือดขึ้นหน้าแบบจะเป็นจะตายที่เหยื่ออาจจะมีโอกาสรอดมีการเคลื่อนไหวมีการติดต่อเอกสาร จนกว่าจะปิดการติดต่อนั้นนะแล้วพอจะติดต่อใหม่ก็เดินออกมาอีกถึง 5-6 รอบตอนหนึ่งการติดต่อละ 2 3 4 ครั้งต่อวัน คือทำทุกสุดกำลังพอเวลาเห็นเหยื่ออ่านหนังสือหรือทำอะไรที่เหมือนแบบไม่ใช่นอนติดเตียง ก็คือจะหน้าขึ้นเลือดแล้วก็ชักสีหน้าเหมือนว่ากูจะต้องโดนคุณเคยเห็น ผีที่โดน มาสะกดวิญญาณ มันสะกดวิญญาณผีมาใช้งานปะ นั่นคือเหยื่อโดนใช่ไหมในกรณีของมันนั่นคือเหยื่อโดน ก็คือต่อให้มีร่างอยู่ก็เหมือนโดนสะกดวิญญาณทั้งที่เหมือนตายทั้งเป็น มันพยายามจะสะกดไว้ใต้ตีนแบบนั้นแหละ แต่ในทางกลับกันคุณเคยเห็นคนที่เดือดร้อนแบบเวลาที่เขาใช้งานผีไหมในเรื่องผีเรื่องเล่า แล้วมันต้องไปทำภารกิจให้เสร็จอะ ไม่งั้นก็คือโดนหมอผีลงโทษอะไรเงี้ยนี่เป็นอย่างนั้นเลย แล้วที่เห็นเราอ่านหนังสือหรือว่าเราฟังหรือติดต่อหรือมีการแบบใช้ชีวิตอะ ที่ไม่ใช่นอนติดเตียงปุ๊บอะ จะชักสีหน้าหน้าเสียมากเหมือนจะขาดใจตายเลยไม่ใช่แค่เดินมาสบายนะเหมือนกับว่า เรื่องพวกนี้ต้อง manipulate ไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วอันไหนที่ manipulate ไม่ได้โดยตรง สร้างสถานการณ์สร้างสิ่งแวดล้อม ก็จะต้องมาสั่งเราให้เรา manipulate ตัวเอง เช่นให้เอาของตัวเองไปทิ้ง ให้เราทำลายตัวเองให้ไม่เหลือร่องรอยการมีชีวิตอยู่ การมีตัวตน แล้วก็คิดแผนเนี่ยเพิ่มบีบขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าไม่มีประเด็นอะไรเลย ก็จะพูดว่า เฮ้ย เธอแบบปั้นเรื่องมาเลย เธอขโมยช้อนส้อม เฮ้ยเอามาคืนดิพอบอกให้ติดกล้องวงจรปิดก็บอก เมื่อกี้ก็พูดนะ บอกว่าไม่ต้องมาพูดนะฉันไม่คุยกับเธอละ เธอต้องเคลียร์ของทุกอย่างให้ฉันสบายใจให้คนอื่นเขามีความสุข ให้นู่นให้นี่ให้นั่น เพื่อให้แบบ ต้องนอนติดเตียงใช้ชีวิต ไม่ได้เลยต้องตายให้เร็วที่สุดอะเพื่อให้ได้ประกันจากการตายแค่นั้นจริงๆคือแค่นั้นจริงๆแล้วค่อยดูพอเกิดอะไรปุ๊บก็คือเปิดประตูมา คือพอเห็นว่ามีเสียงการทำธุรกรรม แม้แต่ไม่ถึง1 นาทีนะ ไม่ถึงนะหรือแม้กระทั่ง การอ่านหนังสือการทำอะไรก็ตามจะต้องปรี่เข้ามาชาร์จเลยทั้งที่ไม่เคยคุยด้วยนะ ปรี่เข้ามาด่าทอเหยียดหยามวิจารณ์ดูถูกจนกว่าจะเลิกทำสิ่งนั้นแล้วก็บอกว่ามันขวางทางคนอื่นมันน่าขยะแขยงสิ่งของหนังสือหรือทุกอย่างที่ของเธอเนี่ยเอาไปทิ้งจัดการตัวเองอย่าให้ฉันเห็นอีก ฉันขึ้นมากอย่างนั้นอย่างนี้ คือจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็จะสร้างเรื่องมาว่าขโมยนู่นขโมยนี่ไปเรื่อยๆทำอยู่แบบนี้ รวมถึงของที่ขโมยไปห้อง ยื่นหมูยื่นแมวแล้วตัวเองขโมยไปแล้วไม่ยื่นหมูยื่นแมวตามตกลงก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกฉันเธอห้ามมาแตะต้องห้ามมายุ่ง ห้ามอะไรทั้งนั้นแม้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยพื้นที่เหล่านั้นหรือว่าอะไรก็ตาม ทุกอย่างต้องฉันจะต้องถูกเอามาทำเป็นอกุศลให้หมด ให้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตได้แล้วให้พวกฉัน แค่กินพื้นที่ทั้ง 3D 5D มองเห็นมองไม่เห็นให้ทั่วทั้งโลกให้มากที่สุดให้ไม่เหลือพื้นที่ที่เธอจะยืนได้เลย ไม่ว่าจะร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ รวมถึง มันก็สั่งสมต่อความเจ็บป่วยทางร่างกายจิตใจทุกวี่ทุกวัน ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณโดยห้ามไปหาหมอเหมือนเดิม บวกไปปัจจัยสี่ ประมาณนี้สตอรี่